โอเคสวัสดีทุกคนนะครับไว้ในเกม Amanda the Adventurer ถามว่าเหมือนในของจริงไหมก็เหมือนนิดนึง <laughs> อาจจะทำเหมือนไม่ได้มา episode 1
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
ชอบแอปเปิลไหม เออ
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
นั่นแหละ Red Object Green Object Pink Object มือ ถ้าเป็นในคอมคือใช้เมาส์เลื่อนใช่ไหมแต่นี่โทรศัพท์ไง รู้ไหมร้านแอปเปิลอยู่ไหน เออแล้วสีแล้วไอ้กระเช้าเด็กเล่นนี่มันสีชมพูยังไงเหรอ มันสีแดงไปเหรอ เออช่างมัน
Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you see apples?
เห็นแอปเปิลไหมเห็นสิ นี่ไงอยู่ตรงเนี้ยมันขายแอปเปิลกับส้มด้วยซ้ำข้างหลังนี่อะไร โอเค พิมพ์ เห็นแอปเปิลไหม ถ้าพิมพ์ก็ต้องเย็ด เราเล่นตรงนี้ต่างหากเหรอ เออ
Good job! Now we can make apple pie.
จบแล้ว มา ตอนที่2
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Hi everyone, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
เดี๋ยวนะอแมนด้าคือ เหมือนฟังผิดหรือไม่รู้เหมือนวูลี่พูดหรือเปล่ายายเป็นมังสวิรัติแล้วมาซื้อเนื้อให้กิน นี่นายเป็นเด็กใช่ไหมอแมนด้าไปกินไอติมดีกว่า
Can you tell us where the butcher is?
ฮะ อะไรนะ
Can you tell us where the butcher is?
โอเค
Can you tell us where the butcher is?
วัด
Can you tell us where the butcher is?
เหมือนอะไรกดสีถูกต้อง
Can you tell us where the butcher is?
อ้าวอย่างนี้ไม่ได้เหรอ คือรื้อออกไง เออ อุ้ย
There it is. Let's go. Hello, meat man.
Can you tell the meat man what we need?
บอกได้ไหมต้องการอะไร
Tell him what we need.
ตกเนี่ย ตอบ อ่ะ ตอบแบบกวน
Tell him what we need.
บังคับ เออ รู้แล้วรู้แล้ว
That's right.
เออ หั่นเนื้อ ตายแล้วแหละวูลี่ มาตอนสุดท้าย
It's dark out. Let's go home.
มืดแล้วกลับบ้านกัน ไม่กลับ ไปตามเพื่อนนายมาก่อนเนี่ยแมนด้าวูลี่เนี่ย
Point to the house.
เดี๋ยวเขา
Point to the house.
คลิกซ้ำก็เป็นอย่างเงี้ย ก็คลิกเถอะ
Knock on the door.
เคาะประตู ได้เคาะประตูกด
I want to go inside. I want to go inside.
เข้าหน้าต่างสิ นี่เลย เคาะประตูใช่ไหม เออ จบแล้ว เนี่ย มันสั้นมาก เดี๋ยวกลับมา EP 2รอบ
Oh.
เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันมันจะได้ไหม แบบเหมือนแบบใส่โค้ดแบบนั้นนะ โอเค ได้ไหม ไม่ได้อะ เหมือนไม่มีอ่ะ เขาไม่ได้ใส่ ก็จบแล้วแหละ สั้นมาก